สวัสดีครับทุกคนครับ Heroes Hub นะครับวันนี้เราจะมาจัดอันดับ ซีรีส์ซีรีส์หนึ่งที่ผมที่พวกที่ผมจะจัดอันดับเพราะว่ามันเป็นซีรีส์รวม รวมเรื่องสั้นหลายเรื่องครับ ซึ่งผมเพิ่งดูจบมาเลยครับนั่นคือ Love Death and Robot ครับ Love Death and Robot นะครับ เป็นภาพยนตร์ซีรีส์ สั้นนะครับ ที่รวมกันหลายๆตอนนะครับ เป็นเรื่องสั้นจบในตอนนั่นแหละครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ความตายแล้วก็เหล็กนะครับ ที่ผมใช้คำนี้เพราะว่าเพราะว่า robot ในเนี้ยแต่ที่ผมดูมาทั้งสามซีซั่นนะครับ รู้สึกว่าคำว่า robot ของเขานั้น ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่เดียวครับ แต่เป็นอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับเครื่องจักรเหล็กทอง เนี่ยครับ เป็นเหมือนแบบพวกอลูมิเนียมเหล็กเนี่ยครับเขา สื่อทางมากกว่านะ แต่ใช้คำว่า robot เพราะว่าบางตอนน่ะมันก็เป็นตอนที่ดูไฮเทคเป็นดูไซไฟครับ บางตอนก็ย้อนยุคแต่ก็มีแบบเทคโนโลยีเข้ามา ส่วนเรื่องความรักก็มีทั้งแบบ มีแบบเป็นบางตอนก็เป็นความรักแบบหนุ่มสาว ความรักต่างพันธุ์นี้ก็มีฮะ ส่วนความตายอันนี้ชัดมากครับเปิดความตายสำหรับซีรีส์นี้คือชัดมาก คือมันมีเรื่องของความตายเกี่ยวข้องแบบ ชื่อหลังความตายก็มีนะครับ มันเรียกว่ามีรสชาติสามอย่างนี้ปนกันบางตอนอาจจะไม่ได้มีเรื่องของ robot เข้ามาครับ แต่เป็นเรื่องของ Love and Death มากกว่า บางตอนก็เกี่ยวกับความตายนี่ครับ ซึ่ง วันนี้เราจะมาจัดอันดับกันครับสิบตอนที่ผมชอบที่สุดใน Love Death and Robot นะ ก็รีวิวนึงกันนะ ก็คือสำหรับเรื่องเนี้ย ผมว่าผมชอบมาก ผมให้สิบเต็มสิบเลย Love Death and Robot ไว้สิบเต็มสิบเต็มสิบเลยนะครับ ทั้งงานภาพเสียง art ต่างๆครับ คือเรียกว่าเขาสื่อมาได้ยอดเยี่ยมมากสำหรับผมผมชอบตรงนี้คือ บางตอนเนี่ย อาจจะดูไม่รู้เรื่องก็จริง แต่ภาพที่เขาสื่อมาครับ ภาพศิลปะ ต่างๆสีเนี่ย แต่ตอนว่าสื่อมายอดเยี่ยมมาก ผมพูดงี้ว่ามันยอดเยี่ยมจริงอ่ะคือแบบทำให้บางครั้งเราดูเราไม่ต้องเข้าใจก็ได้ว่าบางตอนสื่ออะไรครับ เพราะว่าบางตอน ที่เขาสื่อมาเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็น เออเป็นปรัชญาชีวิตที่เราต้อง ดูและต้องคิดตามด้วยว่าเขาต้องการสื่อต้องการจะบอกอะไรกับเรา ซึ่งทำให้ผมนึกถึง งานกำกับเนี้ยทำให้ผมนึกถึง คนคนหนึ่ง นะครับ ก็คือมหาเทพโคจิมะ เป็น ซีรีส์ที่ผมดูแล้วผมนึกถึงโคจิมะก่อนเลยครับ เพราะว่าถ้าทุกคนเคยเล่นเกมโคจิมะครับ ไม่ว่าจะเป็น Metal Gear หรือ Death Stranding เนี่ยรู้สึกว่างานของโคจิมะนั้นค่อนข้างจะเป็น งานแบบ art artist หรือ art artist เลยครับ ขนาดแบบเป็นแนวทหารสายลับอะครับบอสความ ความเป็น boss design ต่างหรือ Death Stranding ที่แค่เห็น trailer ครับ อันนี้ อันนี้บอกก่อนนะ ผมยังไม่ได้เล่นนะ แต่ว่าผมดู trailer อยู่ก็รู้สึกว่า โอ้โห art แคมาจริงความเป็น artist ของโคจิมะเข้ามาจริง และยิ่งดูเรื่อง Love Death and Robot เนี่ยรู้สึกเลยว่า อยากให้โคจิมะดูเรื่องนี้จัง <laughs> โคจิมะเขาดูเรื่องนี้ยังอ่ะผมอยากรู้อ่ะถ้าดูนี่เราคงได้เห็นเกมที่ความ art ที่หลุดโลกของโคจิมะอีกครับแบบเรื่องนี้ผมดูโคจิมะก่อนเลย แต่เราสุดเราก็แบบสุดยอดจริงครับ เป็นเรื่องที่ดูได้ทุกอารมณ์คือเราดูเพื่อหาคำตอบว่าเขาจะบอกอะไรเรา หรือดูเพื่อเสพ art ดูเพื่อเสพความสวยของภาพที่เขาสื่อมา หรือดูเพื่อแบบดูความบันเทิงก็ได้ครับเพราะว่าตอนก็ค่อนข้างสนุกนะแต่ตอนอยู่เขาดูแล้วก็มักสุดดีนะผมก็รู้สึกนะก็เลยรู้สึกอ่ะเดี๋ยวนี้เราจะดับกันนะครับ กับ Love Death and Robot สิบตอนที่ผมชอบที่สุดนะครับ อันสิบเราคือตอนสูตรครับ เป็นตอนที่เกี่ยวกับชาวไร่ครับ ชาวไร่ที่ต้องสู้กับเอเลี่ยน คือผมเห็นธีม <laughs> ดูแล้วแบบตอนแรกก็ยังมึนๆอยู่ยังไงเนาะมันคือยังไงพอเห็นเอเลี่ยนมาแบบอืมจะสู้ไปยังไงอย่างเงี้ย แล้วพอเฉลยมาก็แบบ โอ้โหปรบมือเลย ติ่งติ่งกันดั้มคือปรบมือเลย เราเริ่มผมเป็นคนชอบหุ่นยนต์อยู่แล้วด้วยนะผมเป็นคนชอบหุ่นยนต์อยู่แล้วแบบมันเป็นตอนตอบโจทย์มากแล้วคือการเห็นว่าถ้าหุ่นรบสไตล์ชาวไร่จะเป็นยังไง ตอนนี้บอกเลยว่าผมได้ไอเดียแรงบันดาลใจในการดีไซน์หุ่นมากคือดีไซน์หุ่นของเรื่องเอ่อตอนสูตรเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีมากครับ คือดีว่าตอนนี้แล้วเป็นตอนที่ดูเอาสนุกได้ความผมตอนนี้เป็นตอนที่ดูเอาสนุกได้ครับ เพราะว่ามันเสพง่ายเนื้อเรื่องก็ไม่ยากไม่ได้เข้าใจยากอะไรเลยครับ มันแค่คนสู้เอเลี่ยนเหมือนทั่วไปครับ แต่ว่าไอเดียสร้างสรรค์ความเป็นหุ่นยนต์ของชาวไร่เนี่ยคือสุดยอดมากครับ ซึ่งอ่าตอนนี้ผมจะขอให้คะแนนไปที่จากเดอะสิบเนอะเพราะฉะนั้นจริงๆผมอยากได้ถึงสูงแหละ ผมให้ไปที่เจ็ดแล้วกันฮะกับตอนสูตรนะให้เจ็ดนะครับดูสนุกได้ครับ แต่ว่าเอ่ออืมมันมันตอนดูความรู้สึกผมคือดูสนุกอะคนอื่นจะรู้สึกต่างกันก็ได้ไงแต่ผมแล้วมันเป็นตอนที่ดูแล้วดูแล้วดูเอาสนุกได้ แต่ก็ได้ไอเดียในการสร้างสรรค์หุ่นยนต์อยู่ครับอันดับเก้านะครับ The Tale Glass The Tale Glass เป็นตอนที่ไม่มีไม่ได้สื่อถึงความเป็น robot เท่าไหร่ครับ ความเป็นเหล็กเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเป็นตอนที่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเรื่องราวของตำนานของเอ่อเรื่องราวของคาทูลูตำนานของที่เฮซิแล้วครับเป็นคนสร้างขึ้นมาครับ เรื่องราวของเหล่า Elder One เพราะว่าคือตอนแรกอะตอนดูผมนึกว่ามันคือเรื่องของ Elder One ครับเพราะว่ามันมีทั้งเหตุการณ์เรื่องราวสถานที่ต่างเนี่ยถ้าผมนึกถึงตำนานคาทูลูที่เคยอ่านอยู่นะครับ ทั้งแม้แต่ตัวละครตัวเอกหลักเองที่เราเห็นกันเนี่ยเขามีหน้าตาเหมือน เอช พี เลยคามากครับ ใช่ไหมใช่ครับผมผมคิดว่าผมว่าใช่นะมันใช่เลยเหมือนเขาหยิบ เอช พี เลยคามาครับ มาเป็นตัวต้นแบบของตัวเอกเรื่องนี้ แล้วใส่ว่าความน่ากลัวลงไปเนี่ยทำให้ตอนนี้เป็นเรื่องของความตายมากกว่า เรื่องราวโลกของความตาย ต่างๆเนี่ยครับ เป็นเป็นเรียกว่าคือเป็นตอนสยองขวัญเรื่องหนึ่งที่ดูแล้วก็ ตื่นเต้นดีนะผมว่ามันตื่นเต้นดีครับเพราะเรารู้ว่าตอนจบเนี่ย ตัวละครของเราจะรอดเปล่าครับ แล้ว รอดไม่รอดไงก็เราดูด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ผมขอให้ไปที่ อืมเจ็ดจุดสองแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนว่ามันได้อารมณ์ตื่นเต้นดีนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ตรงคอนเซ็ปต์ของ Love Death and Robot เท่าไหร่ อันดับที่แปดนะครับ Fish Night Fish Night เป็นตอนที่ผมรู้สึกว่าเป็นตอนที่สื่อ ด้านของศิลปะการนำเสนอภาพได้สวยงามมากครับ เป็นเป็นตอนเรื่องราวง่ายๆคือมีคนสองคน รถเสียอยู่กลางทะเลทรายแล้วก็ไปเจอเรื่องราวมหัศจรรย์เข้านะครับ เป็นคือตอนนี้ผมต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่งตอนที่หลุดคอนเซปต์ Love Death Robot พอสมควรแล้วคือไม่ค่อยมีเรื่องราวของ เอ่อ Love and Robot เท่าไหร่ครับแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างสื่อถึงเรื่องราวชีวิตได้ดีครับถึงถึงแบบเป็นคอนเซ็ปต์เรื่องของความตายฮะคือ คือผมพูดไม่ถูกอ่ะอยากให้ไปดูกันเองมากกว่าแต่ตอนนี้ผมต้องยอมรับว่าผมผมชอบตอนนี้เพราะว่างานภาพ ต่างๆที่เขาสื่อมา ความสวยงามของภาพในตอนนั้น คือยอมรับตอนนั้นเนี่ยสะกดผมด้วยภาพสวยงามต่างที่มันเอามาให้เราดูนะทั้งทั้งส่วนของปลาสัตว์ทะเลต่างๆเนี่ยครับ มัน คือ พูดยากความรู้สึกผมเหมือนเหมือนดูซีรีส์ Standing อ่ะ ไม่เข้าใจนะ แต่มันสวยงามมาก น่าจับตามองมากครับ แม้ตอนจบจะทำผมแบบเออนั่งมึนไปชั่วขณะเลยนะตอนจบทำนั่งมึนไปชั่วขณะเลย แต่เป็นตอนที่ดีตอนหนึ่งในเรื่องของงานเสพศิลปะนะครับ เพราะว่าตอนคือบอกแล้วว่าบางตอนเนี่ยมันค่อนข้างไปทางนั้น ผมรู้สึกว่าตอนนี้ก็เป็นหนึ่งตอนที่ดูเพื่อเสพ art design ความสวยงามของภาพได้นะ ซึ่งคะแนนตอนนี้นะครับของ Fish Night ผมให้ไปที่ เจ็ดจุดห้า ครับ คือมันไม่ค่อยตรงคอนเซ็ปต์เท่าไหร่ แต่ก็ยอมรับว่า ดูแล้วมันเพลินๆดีนะ <laughs> อันดับที่เจ็ดนะครับ Fox Scroll Fox Scroll นะครับ เป็นตอนที่เรียกว่าเป็นตอนหนึ่งที่ผมดูรู้สึกแบบได้อารมณ์ที่หลากหลายอยู่ ทั้งความตื่นตะลึง คอนเซ็ปต์เรื่องที่เรียกว่า ตกใจมากผมแบบนึกถึงพวก หนังที่โลกชนชั้นนะครับเป็นเหมือนให้รู้สึกเหมือนหนังโลกชนชั้นนะฮะที่ว่าจะมีแบบคนอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างข้างบนอยู่แล้วดูดูดีกว่าปลอดภัยกว่าข้างล่างก็แบบดูแบบต้องหลบซ่อนอย่างเงี้ยครับ เรื่องนี้มีความใกล้เคียงกันตรงนี้ฮะและเป็นตอนที่ผมว่าสื่อถึงความเป็น Love Death and Robot ได้ดีที่สุดตอนหนึ่งเลยครับเพราะว่าคอนเซปต์ของเรื่องมันคือเรื่องของชีวิตจริงๆ มีเรื่องราวเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์ด้วย แล้วก็เกี่ยวกับความตายด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ขอ spoil มากแต่เป็นหนึ่งตอนที่ผมว่าดีเลย เรื่องราวของตำรวจคนหนึ่งที่เขามีภารกิจที่เรียกว่าค่อนข้างชวนสนใจอยู่นะครับ คืออะไรนั้น อันนี้ หัวพูดเลยนะคือเขาเหมือนต้องคอยกวาดล้างเด็กที่อยู่ข้างล่างนะครับ คือโลกโลกข้างล่างจะต้อง คนจากโลกข้างบนเนี่ยจะคอยกวาดล้างเด็กที่อยู่ข้างล่างครับด้วยผลอะไรนั้น อันนี้ตัวหนัง ค่อนข้างจะใช้เป็นปมให้เราคิดว่าเขาอะไรทำเพื่ออะไร นะครับต่างๆ แล้วคือตอนที่เราได้ลงคือทั้งความสะเทือนใจก็คือความรักนะครับเป็นมีเรื่องของความรักด้วย มันมันเหมือนความรู้สึกที่ว่าฝั่งหนึ่งก็คืออยู่ด้วยด้วยด้วยการใช้ชีวิตด้วยของแบบ death ฝั่งหนึ่งช่วยชีวิตแบบของฝั่ง death คืออยู่กับความตาย อีกฝั่งหนึ่งดูอยู่ด้วยชีวิตของความรักนี่ครับ เมื่อสองอย่างนี้มาปตีกันอย่างเงี้ย อาจจะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาได้อย่างเงี้ยผมพอที่ผมตีความเนี้ยนะเหมือนเขาตีความความเป็น Love Death and Robot ตรงนี้นะครับ ก็คือ ถ้า คนฝั่งหนึ่งอยู่กับความตาย อีกฝั่งหนึ่งอยู่กับความรัก ถ้ามาเจอกันเนี่ย ถ้าสองอย่างนี้มันร่วมกันเลยเนี่ย ผลออกมาจะเป็นยังไง นี่คือน่าเป็นตอนเขาสื่อนะอันนี้นี่ผม วันนี้ผม อันนี้คือเป็นดัก ที่ผมดูแล้วผมลองคิดดูว่ามันจะประมาณนี้นะครับ อันดับที่หกนะครับ Lucky สิบสาม นะครับ Lucky สิบสาม เนี่ยเป็นเรื่องราวของกองบินกองหนึ่งครับ แล้วก็นักบินหญิงคนหนึ่งที่ขับยาน บินรบลำหนึ่งที่เป็นหมายเลขประจำตัวว่า เอ้ยที่มีหมายเลขประจำตัวคือหมายเลขสิบสามครับ เป็นยานรบอาถรรพ์ที่ ใครก็ตามที่ขึ้นไปขับ หน่วยไหนขึ้นไปขี่ขึ้นไปนั่งเนี่ย จะตายกัน แต่เธอกลับรอดมาได้ และความผูกพันของเธอกับยานรบลำนั้นเนี่ย ก็แบบเพิ่มพูนเบิกบานขึ้น เบิกบานขึ้นนะครับทำให้หน่วย สิบสาม เนี่ยผูกพันกับยานลำนั้นมากครับ เป็นตอนที่ผมมองว่าตัวคอนเซ็ปต์ของเรื่องนี้ของซีรีส์เขาเลยนะ คือ Love Death and Robot นะครับคือเป็นความรักผูกพันระหว่างคนกับเครื่องจักรที่อยู่รบสู้เคียงบ่าแข่งกันมานาน พอถึงวันหนึ่งเนี่ยที่อาจจะ วันหนึ่งที่เขาจะต้องจากกันอ่ะมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นเงี้ยครับ คือเป็นตอนที่เรียกว่าตัวคอนเซ็ปต์ของ Love Death and Robot ตอนนี้ผมว่าทำมาดีเลย ครับ ดูเอามันก็ได้ด้วย เพราะว่าฉากแอคชั่นเรื่องนี้ผมว่าทำสนุกมากครับจนผมอยากให้เขาเอาทำเป็น ตอนยาวซีรีส์ยาวสักเรื่องหนึ่งก็ยังดีนะ ผมว่าสนุกอยู่ ซึ่งสำหรับตอนนี้นะครับ ผมให้ไปที่ แปดจุดสอง ครับ โอเคเลย อันดับที่ห้าครับก็คือ Night of the Mini Dead ครับ Night of the Mini Dead เป็นตอนที่ผมดูแล้วผมรู้สึก ผมชอบไอเดียของเขาแต่ตอนนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับ robot ซะเดียวนะครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับ love ด้วย แต่เป็นตอนเกี่ยวกับความตายคือมันเป็น ตอนที่คือซอมบี้บุกโลกนะครับ เป็นตอนแบบหนังคลาสสิกซอมบี้บุกโลกครับ แต่ ภาพที่เราเสริมมาครับ เป็นแบบตัวคน minifigure เล็กๆครับ แล้วเราก็เห็นภาพความวุ่นวายของโลกเป็นเหมือนของเล่น <laughs> เรียงกันเงี้ย ก็ผมผมชอบไอเดียเขานะไอเดียนำเสนอเขาเป็นอะไรที่ดีแล้วก็น่าสนใจมากครับแบบ แบบ มันคือ ผมพูดแต่คือเราว่าจะเห็น เรื่องราวของซอมบี้อ่ะเป็นแบบหนังภาพยนตร์ถูกไหมฮะแต่พอมาเป็นภาพตัวจิ๋วแล้วอย่างเงี้ยมันทำให้เห็นความกระหนความ วินาศสันตโลแบบหรือฉากการตัวรอดอย่างเงี้ยครับแบบแบบเวอร์ชันมินิอย่างเงี้ยฮะรู้สึกเป็นตอนที่ผมว่าไม่ตรงคอนเซ็ปต์ Love Death and Robot ทีเดียวแต่เป็นตอนที่ผมมองว่าดูแล้วรู้สึกว่า สนุกอ่ะมันเบิร์สนุกดูเพลินมันเป็นตอนที่ดูเพลินนะดูเพลินๆดีฮะตอนจบก็ฮาดีด้วย <laughs> ครับก็ตอนนี้คือเป็นตอนเอาฮาดูล้วนเลยครับ ซึ่งคะแนนตอนนี้ผมให้ไปที่ แปดจุดห้าครับ อันดับที่สี่ครับก็คือ Bad Traveling นะครับ Bad Traveling จะเป็นตอนเกี่ยวกับการเดินเรือมหาสมุทรครับ เป็นจะเป็นตอนที่ ไม่มีคอนเซ็ปต์ของ robot ก็จริง แต่เป็นเรื่องราวของ Death Love กับ Death ความครับ ความเชื่อใจของลูกเรือ การเดินทางตัวรอดตลอดความตายจากเนื้อมือของปีศาจเป็นตอนที่ ค่อนข้างดีเลยตอนหนึ่งนะผมว่าตอนนี้เป็นตอนที่ว่าปรัชญาชีวิตดีเลยนะฮะถ้าเป็นตอนแบบถ้าใครหาอยากหาตอนที่แบบปรัชญาชีวิต เป็นตอนที่ดีตอนหนึ่งเลย เพราะว่ามันมันสื่อถึงว่า ทั้งมันสื่อถึงครับจุดชั่วร้ายของมนุษย์เอ่ยการเอาตัวรอดการแข่งแย่งชิงชิงเด่น นี่ครับ ยิ่งตอนนี้จะเห็นว่าไม่ว่าปีศาจจะชั่วร้ายแค่ไหน ก็ไม่สามารถต้านทาน ที่ว่า ความจิตใจชั่วร้ายได้ครับเพราะว่า หรือความเห็นแก่ตัวได้ครับ เพราะว่าต่อให้ปีศาจจะทรงพลังแค่ไหนท้าย ก็เจอความเล่ห์เหลี่ยม ทำให้ปีศาจก็ไม่สามารถชนะได้ครับ ถ้าเจอความเล่ห์เหลี่ยมเข้าไปเป็นตอนที่ดีตอนหนึ่งเลยครับผม อาจจะงานนี้อาจจะโหดหน่อยภาพงานภาพผมว่าตอน Bad Traveling เป็นตอนหนึ่งที่งานภาพโหดมากๆโหดมากครับ ตอนนี้งานภาพโหดมากครับ แต่ตอนนี้สำหรับ Bad Traveling ผมให้ไปที่ แปดจุดแปด ครับ อันดับที่สามที่ผมชอบที่สุดก็คือ The Dawnless Giant นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่แปลก ไม่ค่อยเกี่ยวกับ Love and Robot เท่าไหร่ แต่ตอนกับ Death พอสมควร ผมอาจจะชอบตอนที่ดูไปทางปรัชญาชีวิตมากกว่านะฮะ ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างเป็นตอนที่สื่อถึง แบบ ชีวิตเราได้เลยนะ เพราะเป็นเรื่องของมีศพยักษ์เกยตื้น มีศพยักษ์ ตัวหนึ่งมันเกยตื้นที่ชายหาด ทุกคนให้ความสนใจกันมากเลยครับ แรกๆคนก็ให้ความสนใจ มาดูกันอย่างนี้ครับ แล้วก็แบบมาถ่ายรูปเป็นสถานท่องเที่ยวทำให้สถานที่นั้นเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของโลกไปช่วงหนึ่งเลย แล้วต่อมาทุกคนก็ค่อยเริ่มลืมเลือนหายไปไปถึงแบบทุกคนก็เริ่มลืมเริ่มลืมเลือนสถานที่นั้นเข้าไปนะครับ โดยเล่ามุมมองผ่านของช่างภาพนักข่าวคนหนึ่งที่มาสำรวจร่างกายของยักษ์ที่นอนเกยตื้นอยู่ นี้ตลอดนะครับ ซึ่งที่ผมว่าตอนนี้เกี่ยวกับพระปัจจชีพเพราะว่ามันเป็นตอนสื่อถึงชีวิตของเราได้ดีครับ เริ่มจากจุดที่ความสง่างามของยักษ์เพราะตอนแรกยักษ์ที่โผล่มานั้น มีรูปร่างใหญ่โตแล้วก็สง่างาม แต่พอจากนั้นก็ค่อยเสื่อมสลายไปเรื่อยร่างกายก็โดนตัดออกตัดออกไปเรื่อยครับ เป็น ตอนที่สื่อถึงปรัชญาชีวิตได้ดีเลยครับเพราะว่า ดีจริงดีจริงตอนนี้เป็นตอนนี้ผมว่าอยากให้ทุกคน ดู เพราะว่ามันเป็นแบบหนึ่งในตอนที่สื่อถึง ว่ามันสื่อถึงปรัชญาชีวิตดีนะฮะสำหรับตอนนี้ ผมให้ไปที่เก้าคะแนนครับ อันดับที่สองนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ผม ชอบภาพ art เขามากเลยครับ คือตอนชื่อว่าไอ ไอนะครับ เป็นตอนเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เหมือนอยากพิสูจน์ตัวเองนี่แหละครับ แล้วทีนี้ครอบครัวเขาก็ย้ายมาถิ่นฐานที่เรียกว่าอันตรายมาก เป็นถิ่นอันตรายมี แบบมีสัตว์ร้ายอยู่ใต้ทะเลครับ แต่ก็มีกลุ่มนักวิ่ง เหมือนเป็นแบบกลุ่มนักวิ่งที่คอยท้าทายเพราะว่าไปรบกวนให้สัตว์ประหลาดโผล่มาไล่งับเนี่ยครับ แล้วก็วิ่งท้าทายให้ ให้สัตว์ประหลาดที่ร่างใหญ่โตเหมือนไคจูอะ มา แบบมาไล่กัดพวกเขาแล้วเราก็ท้าทายในการวิ่งหนีครับ ซึ่งไอตอนเนี้ยตอนนี้ผมต้องว่าเป็นตอนที่ค่อนข้างจะธรรมดาธรรมดาสักหน่อย แต่ผมชอบการนำเสนอของเขาครับ ภาพนำเสนอเขาเป็นภาพการ์ตูนลายเส้นที่ดูลายเส้นทั่วไปแต่ว่า ทั้งการเคลื่อนไหวภาพแสงสีเนี่ยสำหรับผมคาสำหรับผมนะค่อนข้างจะ มีความเป็นศิลปะ สวยงามอยู่ครับ คือผมชอบนะ คือการเห็นการเคลื่อนไหวที่แตกต่างนะครับการเห็นการเคลื่อนไหวที่แบบลายเส้นอย่างนี้แต่เห็นการเคลื่อนไหวที่ดูตื่นเต้นภาพที่ออกมาอย่างนี้ครับภาพผมว่าตอนนี้ อาจจะไม่ถูกใจทุกคนแต่ผมผมชอบเรื่องความเป็น art ของตอนที่มากครับของตอนไอซ์ความเป็น art ของตอนนี้คือดีมากจริงครับ ซึ่งตอนนี้ความที่ความ art ตอนนี้ชนะอันดับอื่นๆมามากครับ ผมให้ที่ เก้าจุดห้า เลยครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ เป็นตอนที่ผมชอบที่สุดเลยของ Love Death and Robot นะครับ ก็คือ ซีมาบูครับ ซีมาบูนั้นเป็นตอนที่เรียกว่าตรงคอนเซ็ปต์ที่สุด เลยก็ว่าได้ครับของในเรื่อง Love and Love Death and Robot ก็คือ ความรัก ความตายและ robot เพราะเป็นเรื่องราวของจิตรกรคนหนึ่งชื่อว่าซีมาบู เป็นจิตรกรที่เรียกว่าเป็น artist สายสีน้ำเงิน เขาจะนำสีน้ำเงินเนี่ยไปใส่ทุกๆ artist นะครับ เรียกว่าเป็นผลงาน ที่แปลกใหม่ แต่ก็เรียกว่ามีชื่อเสียงดังระดับจักรวาล เรียกว่าจักรวาลเลย ทุกครั้งที่เขาวาดรูปมารอบนึงเนี่ยทั้งจักรวาลทั้งกาแล็กซี่ทางช้างเผือกโปรตอนเซิร์ฟ เทอร์เรนทุกเผ่าพันธุ์ในโลกสตาร์คราฟด้วยหรือเปล่า น่าจะมาแหละ ผมไม่รู้นะ <laughs> ซึ่งเผ่าพันธุ์เนี่ยทั้งจักรวาลเนี่ยก็คือมารวมกันดูเพื่อดูผลงานของซีมาบูครับ เป็นผลงานที่ว่า ไม่ได้จากไปต้องสั่นสะเทือน อย่างนี้เลยนะฮะคือซีมาบูว่าเป็นในตัวละครยอดจิตรกรรมครับ แต่ ในเบื้องหลังของซีมาบูเองเนี่ย ก็มีสิ่งที่ว่าน่าสนใจอยู่นะครับ ตัวตนของเขาเป็นหนึ่งใน คอนเซ็ปต์หนึ่งของเรื่องนี้เลยที่ว่าตรงดีฮะคือ ตัวของเขา ไม่ใช่มนุษย์นะฮะแต่เป็นสิ่งมีชีวิตอื่นนะฮะ ที่ค่อยๆเติบโตค่อยๆเติบโตมาเป็นตัวซีมาบู นะครับ แล้วก็ เป็นตอนที่ว่า ดีดีเลยเดี๋ยวผมยังไม่ spoil นะว่าผมผมไม่ spoil นะว่าตอนจบเป็นยังไงครับ แต่เรื่องราวก็จะมานี้ครับของซีมาบูนะเป็นแต่เป็นตอนที่ว่าเข้าคอนเซ็ปต์ของ Love Death and Robot มากครับ ก็คือ ชีวิต ความรักความตายแล้วก็หุ่นยนต์ คือเป็นเรื่องราวของ เรียกว่าทั้ง งานภาพ ที่สื่อมา เนื้อหาที่เขาสื่อมา ครับแสงสีเสียงเนื้อหาต่างคืออันนี้คือว่าของมาที่ดีจริงๆครับ ผมชอบตอนนี้มากเลยคือเป็นตอนที่ดูแล้วได้รู้สึกถึงปรัชญาแห่งชีวิตดีครับ ผม ผมว่าชอบตอนเกี่ยวกับปรัชญามากสุดเลยก็ได้พวกตอนไหนที่สื่อปรัชญาอย่างเงี้ยฮะอาจจะเป็นปรัชญาอย่างอื่นก็ได้แต่ส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นปรัชญาชีวิตนะครับ เป็นตอนที่สื่อมาได้ยอดเยี่ยมมากครับ ตอนนี้ผมให้คะแนนเลยสิบเต็มสิบครับ ก็นี่คือสิบตอนของซีรีส์ Love Death and Robot ผมชอบที่สุดนะครับ ถ้าใครชอบตอนไหนไม่ชอบตอนไหน หรือชอบตอนนี้มากกว่าอย่างนี้ก็มาคอมเมนต์แชร์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ได้นะครับ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่เรียกว่า ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ ดูเพื่อแบบ เป็น ภาพยนตร์ปรัชญาชีวิตก็ได้ ดูเพื่อเสพความสวยงามเสพภาพต่างๆ ก็ได้ครับเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่มีครบทุกรสชาติให้เราเลือกเสพได้ครับ เรียกว่าครบเครื่องจริงครับจริงแนะนำเลยแนะนำเลยครับ แนะนำใครที่มี Netflix อยู่ ต้องดูครับ ต้องดูเลย แต่ไม่น่าสำหรับเด็กนะไม่สำหรับเด็กเลยว่า เพราะว่าอ่าบางตอนดูภาพตัวจริงอะแต่ภาพก็ค่อนข้างจะโหด แล้วก็ติดเรทอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งเรื่องเซ็กส์ ภาพความโหดต่างแบบฆ่าตัดตอนเลือดท่วมคอขาดเล่นเห็นถึงกระดูกเงี้ยฮะแบบฆ่าโหดเลยก็มีครับ หรือว่าคือค่อนข้างจำกัดอายุหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นใคร ไม่แนะนำให้เด็กดูนะฮะแต่ก็แนะนำสำหรับใครที่มี Netflix นะครับต้องดูสักครั้งนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเรา Heroes Hub ด้วยนะครับ เรามีโอใหม่ทุกๆ วันจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องก่อนนะครับวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย